ไงตะบัตเต้
เอาจริงๆนะผมไม่คิดว่าวันนี้ผมจะลงคลิปนะเนื่องจากว่าผมไม่มีคอนเทนต์เลย และผมไม่รู้ทำอะไรด้วยแต่ผมมีสิ่งที่จะทำฮะก็สิ่งที่ไม่ได้ทั่วไปควรทำฮะ ไม่รู้ทั่วไปหรือเปล่านะผมจะไม่ทำเลย <laughs> นั่นก็คือการ ใช่ฮะปั่นปฏิบัติการเสริม โดยวิธีการปั่นก็คือการกดเข้าไปที่ด่านยากแล้วก็กดที่ด่านไปเลยฮะ และจากนั้นฮะวิธีการฟาร์มก็ง่ายๆฮะเพียงแค่คุณมีหน่วยหนึ่ง standby ใช่ไหมเลือกไปที่หน่วยสุดท้ายฮะ แล้วก็จัดทีมที่แบบว่า นี่นะฮะเอาตัวแววเราไปฟาร์มฮะ จะฮะกดค่าปัดสู้ไป <laughs> แล้วก็ลุ้นว่าจะได้ฮิวเดย์ไป <laughs> นี่นะชีวิตปกติของผู้เล่นแต่ด้วยความที่ด่านใหม่มันยิ่งมาไงทำให้การทำแบบนี้มันค่อนข้างไม่คุ้ม ใช่ไม่คุ้มเลยจากที่ตอนแรกเสียประมาณ10,000อีเทเนียมตอนนี้คือจะล้น20,000แล้วฮะไม่ไหวแล้วครับฟาร์มทุกวันอะ แล้วก็นะแต่คอนเทนต์ฮะไม่มีอะไรมาก <laughs> หนึ่งสองไม่พอ <laughs> มันไม่พอ โอเคกดไป น่าเลยฮะตามนั้น 16,000 อีเทเนียมไม่พอฮะ นี่ถ้าเพิ่มดาบโตเลยมาอีกนี่คือไม่20,000อีเทเนียมหรอพี่ เอาล่ะคำนวณได้ง่ายฮะ 17,000 อีเทเนียมนั่นแหละที่ใช้กับด่านลำรองเนี่ย